สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องนี้สุ่มสกิน RoV เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วนะจ๊ะ โอเคครับวันนี้นะเป็นวันที่ 23 มกรานะ เปิดเกมมาก็พบกับ Mellow Star Helen ฮะเป็นกิจกรรมพร้อมการกลับมาของ เซฟิส cybercore ครับ โอ้โห ตึงๆนะ เหมือนซื้อเฮเลนแถมเซฟิสเอ๊ะแปลกๆนะ จริงๆ มันคือซื้อเซฟิสแถมเฮเลนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสุ่มแบ่งเป็น part อย่างนี้นะ ID หลักเนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มจนได้เฮเลนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปรีวิวสกินของเฮเลนกันนะ แล้วก็ part ต่อไปครับผมก็ยืม ID ของน้องน็อตนะ เดี๋ยวขึ้น Facebook ให้ตรงนี้ ไปสาวๆก็ไปแอปนะซิกแพคนะ very good บอกเลยสาวๆหนุ่มๆ very good แน่นอนนะคะโอเคไปขอบคุณน้องน็อตมาในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมหน้าๆนะ ใครที่อยากให้ผมยืม ID นะครับ เงื่อนไขการยืมคือคุณจะต้องเติมคูปองกับผมในที่ใช้ในกิจกรรมนะครับ ในราคาเพียง 930 บาทได้ 1,240 คูปอง เดี๋ยวผมจะประเมินว่าต้องเติมกี่แพ็คอะไรนะครับ พอคุณเติมมาปุ๊บ แล้วก็คุณก็จะได้ค่ายืม 100 บาทนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมยืมเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมก็จะคืน ID ให้คุณฮะ เรียบร้อยจบง่ายๆนะ โอเค ไปเราไปดูกิจกรรมกันครับ อันนี้น่าจะเป็น ID หลักของผมแล้วนะ กิจกรรมมันก็คือให้เลือก อะไรวิธีการ เลือกอะไรต่างๆ แล้วก็สุ่มเป็นรังผึ้งแค่นั้นแหละครับ แล้วก็กี่ช่องได้อะไรก็ว่าไปนะครับเดี๋ยว เหมือนรังผึ้งมันจะมีทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะ19 ช่องมั้งโอเค แล้วงงว่าทำไมมันเป็น 17 ถึง 30ว่า GM มั่วนะ อันนี้มั่วหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อกี้ผมนับแวบๆได้19นะ เขียนเลทมั่วนะพี่ GM นะ โอเค ไปดูกันเลย ของจริงฮะ เลือก1รางวัลนะ ID นี้ก็เลือกอะไรไม่ได้นอกจากลูกแก้วครับ มีไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ เนี่ย มันเป็น3 4ใช่ไหม3บวก4เป็น7ใช่ป่ะ2ข้างเป็น14 14ตรงกลางอีก5เป็น19นะ โอเค แล้วก็การันตีสกิน Mellow Star ใน3 4 5 คูปองฮะ แล้วคูปองแบบมันเยอะไปป่ะ 12,000 อ่ะ จะใช้ยังไงหมดนะฮะ โอเค คีโมด้วยติดแอคเนี่ยนะครับ11ช่องไม่มีอะไรทุกคนผ่ากลางไปเลยจ้า โอเค สุ่มได้ทีละ5ช่องนะครับ ไปกันก่อน ไม่แสดงอีกจ้า let's go แตกครับผม เรียบร้อยนะ ผมอยากรู้ว่ามันสุ่มข้ามได้ไหม เอ้ย ได้นี่ว่า โอเค สุ่มข้ามอย่างนี้ได้นะครับ10ช่องไปกันเลย200กว่านะครับ โอเค อีก1ช่องนะ ก็จะได้และ Mellow Star นะจ๊ะ โอเค แล้วเราก็มารับรางวัลนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะ จะไปรีวิวสกิน ตัวเฮเลนนะครับ เดี๋ยวผมขอลองกดอีกดูแค่ดูราคาครับ อีก5ช่องเนี่ย เพิ่มไปอีกแค่485นะ แล้วก็ไปลุ้น3ช่อง โอ้โห ผมว่า เซฟิตไม่แพงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าไม่เกิน 1,500 นะไม่ควรเกิน 1,500 แล้วได้แถมถึง3 skin เลยนะอ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปรับรางวัลก่อนนะครับ โอเคไอกล่อง cyber นี่ข้ามนะครับใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เปิดให้ดูแล้วว่ายับแค่ไหนขอให้ข้ามนะครับขอบอกนะเอนโซก็มาจัดได้ที่ร้าน Gor Or For ครับแพ็คมันจะตรงแพ็คอยู่ที่586 บาทนะครับได้740คูปองซื้อแล้วยังเหลืออีก50คูปองอ่ะอีก41คูปองอ่ะเดี๋ยวพูดไม่ตรงชาวเน็ตด่าอีกนะฮะไป รับรางวัลครับผมมีรางวัลอะไรให้รับบ้างรับไปให้หมดก่อน ค่อยว่ากันนี่
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
โอ้โหเอฟเฟกต์มันแบบจินนี่จ้าจินนี่จ้า โอ้โหแบบมันคือ combo กับไอตัวอลิสกาน้ำชาใช่ไหมโอ้โหจัดเต็มมากแล้วยิ่งเพิ่งไปดิสนีย์มาด้วยยิ่งอินเข้ามาใหญ่นะฮะไป นี่แล้วก็ท่าตรงท่าเต้นเซฟิตคัมภีร์ขั้นสูงอะไรต่างๆนานานะไปไม่ต้องไปลำใหญ่อะไรครับไปดูก่อนว่า helen อยู่ไหนก่อนมาอันนี้รีวิวเร็วแน่นอนครับเพราะเป็น support skin น้อย
Would you like to try my special milk tea?
helen เอาที่มีเอฟเฟกต์นะครับหนึ่งนั่นคือชานมไข่มุกของไทยลาวนี่โอเคอันที่สองนะครับซาก้าเค้กนะฮะอันนี้ผมให้เรียกว่าเป็น helen ก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมนี่นั่งเรือจิบกระเดลมีสองพี่น้องฮะแล้วก็มีดอกบัวนะก็สวยนะครับมีชุดแต่งด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าผมมีชุดแต่งหรือเปล่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าไอดีนี้ยังไม่มีชุดแต่ง helen นะครับลืมเก็บครับหลักๆนะไปแล้วก็ skin ของเราวันนี้คือ
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
Mellow Star ครับโอ้โห สายหวาน มันแบบมันโดนใจผู้หญิงจริงนะเพราะว่าแบบเนี่ยดูดิดูความ Mellow Star ดิโอ้โห ไม่ซื้อไหวเหรอโอ้โห fairy tale กันสุดๆนะฮะป้ายสวมใส่แล้วก็ทดลองเอฟเฟกต์กันเลย ไปปรับสุดแล้วก็มาลองกันนะครับ เหมือนหน้าตัวเองเป็นไฟวิบๆนะทุกคนถ้าแบบ คอมเมนต์กันหน่อยว่าให้พี่ก๊อฟต้องการไฟสองหน้าอีกสัก 7,000 นะเดี๋ยวให้เมียมาอ่านคอมเมนต์นะครับ เผื่อเมียเขาจะเห็นใจนะทุกคนทำเพื่อผมกันหน่อยนะครับขอบคุณฮะแล้วก็ฝากไลค์ subscribe ต้องพูดเบาๆนะเพราะว่านั่งอยู่ตรงข้ามไงรู้ไง7,000นะทุกคนบอกว่าเนี่ยไฟกล้องไม่ดีเท่าไหร่เลยขอเพิ่มงบ 7,000 หน่อย
วาเลรา ซานินตูรา
มาโมเดลนะครับ
เอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
มันคือเจ้าหญิงอ่ะดีอ่ะ โอ้โหดีอ่ะแล้วทำไมคุณต้องเดินก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะ ดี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 โมเดลนะครับ skill 1นะครับฮิว
ฮิวให้แบบสวยๆ
โอ้โหเป็นรูปดาวแล้วมีอะไรตัวมุ้งวิ่งฮะ ตัวอะไรไม่รู้นะ แมวอ่ะสักตัวหนึ่งอะฮะ
ฮิวให้แบบสวยๆ
โอ้เป็นพูดน้อยนะโอเคพูดน้อยแต่ต่อยหนักฮะปา skill 1ไป
ไปเลย
โอ้โห skill 1เป็นยานอวกาศเป็นดาวเหรอ
อยู่ตรงนั้นเลย
แล้ว โอ้โหแล้วเราไม่ให้เทนเดินออกมานะครับเราขอโทษครับพี่เทน เราขังนายไว้นะ
ชีวิตเป็นสิ่งพิเศษแต่การได้รักษาชีวิตนั้นพิเศษยิ่งกว่า
นี่ โอ้โหเดี๋ยวนะปลาเป็นอะไรวะกาน้ำชาเหรอ
อยู่ตรงนั้นเลย
โอ้โหผมก็มองไม่ออกนะ
หยุดตรงนั้นเลย
เรือเหรอ หยุดตรงนั้นเลยนะโอเคเดี๋ยวขอล้างเลนตึ๊ดตึ๊ดอมตะอ่ะ ประมาณนี้นะถ้าโดนแล้วเป็นไง ปิก โอ้โหเสียง
ไม่ต้องห่วง
ปุ้งปิงมากฮะ ไปฮิวใหญ่โอเคเดี๋ยว
เราอยู่
นี่ฮิวใหญ่เป็นไงโอ้โหมันแบบรู้เลยว่าฮิวอยู่ตรงไหนฮะมีแล้วมีวงวงด้วยนะวงวงแล้วแบบมีแบบปีกแองเจิลนะ โอ้โห จัดเต็มมากๆและไอตัวพูดข้างบนก็แบบวิ่งก้องแกงก้องแกงเลยนะ โอ้โห นี่เอาไปเลยเอาไปเลยหลายๆตัวเลยอ๋อมันจะเรียกมาแค่2ตัวนะ เรียกเพื่อนเพิ่มมา1ตัวนะฮะแล้วก็ skill 1อ๋อก็มีเพื่อนอีก1ตัวโอ้แปลว่าถ้าเปิด1บวกกับ ulti นี่เป็นแบบ
รวมกันเราอยู่
เนี่ยประมาณเนี้ยโอ้โห สุดๆสุดๆไปเลยฮะ เจ๋งเจ๋งแล้วก็ท่า warp ดูทรงแล้วไม่น่ามีครับนี่ใส่ท่า warp เซฟิล่าเข้าอย่างรุนแรงฮะนี่มีไกวชิงช้าแอดแอดแอดฟิวฮะเอ้ยมันไกวอ๋อ ท่า warp เป็นแบบไกวชิงช้าเองเหรออ๋อมันไกวโอ้โหโอ้โหเจ๋งอ่ะโอ้โหนี่เห็นไหมเก้าอี้ก็โยกได้พอดีเลยอ่ะโอเคหมดนะครับสำหรับการรีวิว helen นะ3 4 5เนี่ยจะอยู่ตรงแพ็คอยู่ที่293 บาท370คูปองนะแพ็คนี้ขายดีแน่นอนวันนี้นะครับ <coughs> อ่ะเราเข้ามาดูนะฮะสำหรับ ID น้องน็อตนะตอนนี้ยังไม่มีคูปองฮะแต่ว่าเขาจ่ายเงินมาแล้วแต่เพราะว่าเราแบบอยากรู้ว่าโปรโมชั่นนี้มันเติมคูปองอ่ะมันจะมีไหมนะเดี๋ยวโดนหักหลังครับผมอ่ะอันนี้หน้าโปรไฟล์เกมนะโอเค เดี๋ยวขออนุญาต Copy Open ID ไปเติมก้อนนะฮะนี่เติมสดให้ดูเลยนะครับว่า2แพ็คเนี่ยมันรวดเร็วแค่ไหนนะโอเคนี่โดนดีด logout มานะ โอเคปึ๊บ คือจริงๆปกติถ้าเติมต่อเนื่องอยู่เนี่ยครับมันจะไม่มี step นี้นะแค่คุณโอนเงินให้ตรงแพ็คแล้วก็ส่ง Open ID มาครับผมก็ทำการแปะ Open ID นะ นี่เรียบร้อยครั้งที่1ครับผม โอเค ต้องเช็คกับแฟนดีๆครับว่าแฟนไม่ได้เติมอยู่นะ ครั้งที่2ครับผมเรียบร้อยนี่คูปองก็จะเด้งเข้ามา 2,480 คูปองถ้วนนะครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมดีกว่าตัดเข้ามาครับหน้า น้องเขาไม่ตอบอะไรนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกมูราดนักเรียนไปก่อนนะครับ Let's go โอเคเราเปิดไปก่อน11ช่องนะ เอ้ยเปิดไปก่อนเจาะตรงกลางก่อน แวบเข้าไป51คูปองครับคูปองเริ่มต้นที่ 2,602 คูปองนะ ไปกันเลยไม่ต้องแสดงอีกโอเค ติ๊กติ๊กนี่ เอาเป็นปีกเอาเป็นปีกโอเค บับเข้าไปครับยังไม่ได้ครับอันนี้หมดไป อันนี้คือ3 4 5นะ ผมสุ่มแค่นี้ก่อน อ่ะแค่4ช่องนี้ก่อนนะครับ ไป โอ้โหยังไม่แตกสักอันเลยครับตอนนี้คือเราได้รางวัลเรียบร้อยแล้วนะพวก อะไรต่างๆนานานะเหลืออีก5ช่องครับถ้าเหมานะ เท่าไหร่ 1,000 แปลว่าเหมาเนี่ยประมาณ 1,600 คูปองนะอันนี้ราคาเหมานะครับแต่ว่าเราอย่างเราไม่เหมาอยู่แล้วไปทีละช่องเซฟิส เซฟิสอยู่นี่ไหม ได้มูลาดก่อนครับ เซฟิสไหม ขอนะขอไม่เอา 1,600 เพื่อน แบซิบอกแบครับผมเรียบร้อยครับ เหมาไป ตึงๆ โอ้โหเฟียวเฟียวฮะได้เซฟิส 1,600 อย่าลืมว่าคุณได้ตัว heroic หรือ legend อะไรต่างๆนานาอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ helen อีกหนึ่งนะแล้วมีของทงของแถม ไม่แย่เท่าไหร่เพราะว่า skin นี้เป็น skin ที่เฟี้ยวสุดของเซฟิสนะยกเว้น skin ไอหมูป่าแบบถอดหน้ากากนะซึ่งการที่คุณจะได้หมูป่าแบบถอดหน้ากากคุณต้องมีทันจิโร่คุณต้องมีเซนิสึคุณต้องมีทุกอย่างของไอตัวเซต Demon Slayer นะซึ่งหายากมากๆนะจ๊ะคนที่มีครบนะ โอเค ไปรับ skin ดีกว่า รับทั้งหมดไปเลยได้อะไรมาบ้าง
This fight will decide everything.
นี่ โอ้โห แทงเข้าไปฮะโอ้โหนี่ระเบิดทึ่งเข้าไปครับ จริงๆมันต้องแบบรีวิวเด่นที่ตัวนี้ดิวะ
All is lost,
นี่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
scattered to the wind.
โอ้โหมูราดนะครับ
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
ใช่ขอบคุณที่คอยดูแลด้วยแล้วก็มาเป็นสปอนเซอร์ได้แล้วกาลีน่าโดนโยนคูปองให้ทุกวันขนาดนี้นะโอเค ไปนี่มีท่าเต้นปึ๊บปั๊บนะเดี๋ยวขอไปแกะท่าเต้นแล้วก็นี่โอเคก่อนอื่นครับ ขอไปเปลี่ยนกรอบโปรไฟล์นิดหน่อยนะเป็นไงแน่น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  รูปโปรไฟล์เอาไม่เกี่ยวครับไม่ได้นะแล้วก็ขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงครับ โอ้โหเป็นไงโอ้ยเรื่องแสงอยู่นะทำเป็นเล่นนะหน้าโมเดลนะ นี่ Facebook ก็ขึ้นไว้แล้วนะตรงลายเซ็นนะนี่โอเคแล้วก็ไหนดูเป็นรูปภาพสิ โอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวแต่ว่าผมว่าเป็นโมเดลสวยกว่านะถ้าสำหรับ skin นี้นะครับกรอบโปรไฟล์ก็แบบเข้มๆนะแบบเป็นหุ่นๆนะฮะโอเคอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับ ID หลักตัวเองอีกทีนึงครับเพื่อไปรีวิวพวกเอฟเฟกต์ของเซฟิสอะไรต่างๆนานานะมาตัดอยู่กับ ID หลักของ Gor Or For นะจ๊ะขอไปดูก่อนว่าเซฟิสมันอยู่ไหนเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะ เรียบร้อย
Will decide
โลสนิมจัดนะครับเซฟิสเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด10ร่างนะครับเยอะมากโอเคครับร่างแรกที่มีเอฟเฟกต์นั่นคือ Halloween Scream ครับเสียงกรีดร้องของวันฮาโลวีนนะโอเคต่อไปครับอันนี้มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะ Ifrit Descent นะนี่แทงเข้าไปเอฟเฟกต์ไฟกระจายแน่นอนนะครับอันนี้เหมือนจะไม่มีนะครับเป็น limited เขียวครับผม ต่อไปนะก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์ครับอันนี้มี Nature Emissary นะฮะ ทำไมเสียงเซฟิสไม่หล่อวะนี่เป็นระดับ legend นะครับโอเคแล้วก็อันนี้เป็นซูชิซึ่งของคุณใจร้าวนะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับนี่แล้วนี้ภูมิใจนำเสนอครับนั่นคืออินโนสุเกะฮะฮาชิบะระนี่เป็นงานแบบร่างที่ถอดหน้ากากหมูป่าแล้วนะแต่ถ้าใครอยากมีหน้ากากหมูป่าไว้ก็ได้นะครับแต่ว่านี่มันก็จะเป็นไงนี่เป็นหน้ากากหมูป่ามันก็จะไม่เท่ไงทุกคนมันต้องถอดหน้ากากมาหน่อยนะถึงจะตึงๆนะ skin นี้นะเพราะว่าแอคแหละไม่มีอะไรนะมีแค่แอคอย่างเดียวโอเคมา ต่อไปครับเรามาดู skin พระเอกของเราวันนี้พระเอกแบบจริงๆนะ นั่นคือ cybercore ไหมชื่อผมว่าจำชื่อไม่ได้นะ cybercore Toxic Sting ครับ โอเคไปทดลองกันเลยจ้า โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปปรับสุดก่อนเอ้ยก็ปรับสุดแล้วดิเมื่อกี้ลืมโอเคครับอุ้ย ผ้าคลุมแบบมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรเรืองแสงนะ เนี่ยแบบโปร่งแสงอ่ะโอ้โหจัดเต็มมากจัดเต็มมาก โอเคนี่มา ดูท่า warp กันนะครับมันต้องแบบ อยู่ในหลอดทดลองอ่ะผมว่า นี่มีโฮโลแกรมครับมีหน้าจอมาต่อยครับต่อย เอาแล้วอยู่ๆก็ warp อะไรวะทำไมอยู่ๆแห้ง ดีๆอยู่ทำไมแห้งวะ มา ขออีกทีนึงฮะ warp มีแบบยืดตัวเข้าไปฮะเอ้ยซ้ายขวาไงต่อยครับต่อยแล้วก็ อ้าว เฮ้ warp เงี้ยโอ้โหเหงาจัดนะถ้า warp นะ โอเค skill หนึ่งครับสไลด์ไปนะ
Chaos is just a facade.
โอเค อ่ะ skill หนึ่งสไลด์ไปครับ มันจะมีความม่วงๆนะ แต่ว่าถ้าสไลด์ผ่านมันจะมีแบบ ไม่ติดพิษอะไรเลยเหรอ โอ้โห อ่ะ สไลด์ก็อย่างเงี้ยสไลด์ไปต่อระยะ skill แล้วท่าสองฮะแทงจิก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 โอ้โหรัวจัดเลี้ยวมะอ่ะแต่ว่าเป็นแบบ ปล่อยเอฟเฟกต์หุ่นยนต์ไปนะจิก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 ไป นี่เป็นไงติดพิษแบบจิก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 เหมือนไฟช็อตนะบักเข้าไปฮะไฟช็อตเข้าไป นี่เป็นไงเอฟเฟกต์โดนไฟช็อตนะ โอเคก็ประมาณนี้นะ แก้ทางฮีโร่แบบสาย burst ได้ดีนะแบบเราทำอึดนิดนึงอ่ะมันจะตายโคตรยากนะ แล้วมันก็ต้องโถม skill มาหาเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ ก็แต่ก่อนมันก็เป็นตัวฮิตอ่ะเดี๋ยวนี้มันก็แบบตามนั้นนะทุกคน มันต้อง buff อีกนิดนึงอ่ะมันเกือบเล่นได้นะแบบ คุณต้อง ถ้า skill หนึ่งโดน skill หนึ่งได้อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเหมือนเลี้ยวม้ามันก็ต่อได้อะไรเงี้ยมันได้พิ้วหน่อยนะครับ ไม่งั้นแบบ มันตามใครยังไม่ทันอ่ะ dash เดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าแบบทิมโดนปุ๊บ skill หนึ่งได้รีอะไรอย่างเงี้ยแบบอีกนิดนึงอ่ะต้องอีกนิดนึงนะครับโอเคสำหรับ skin วันนี้ก็หมดนะครับการรีวิวนะตึงๆทุกกิจกรรมนะครับ ดู skin ใหม่ก็นึกถึง Gor For เป็นช่องแรกนะครับแล้วก็ร้านเติมเกมที่ไม่โกงนะจริงใจนะก็นึกถึงร้าน Gor Or For ได้นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย